มาถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำอัมพวายามค่ำคืนตอนนี้1 ทุ่ม คือไม่เคยมาก่อนปกติเราจะมาตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแล้วกำลังจะตกดินโพเพโพเพนะ ไม่เคยมาแบบว่า
ดีเย็นไม่ร้อน
มันเบอรี่ไหมคะ เก็บใหม่ๆสดๆเลยจ้า
อืม วาดรูป70 บาทเหรอ
7 นาทีใช่ลุงพูนอัมพวา70
70 บาทเหรอ
บาท7 นาที
ไม่ถูกนะ
เออที่เราไปวาดที่นิวยอร์กเป็นพันเลยอะ
<laughs>
ทอดมันปลากายกันจ้าปูทอดกันเลย
ทอดมาไหมแคมูล
อิ่มอ่ะจริงๆถ้ายังไม่ได้กินข้าวมาอาจจะซื้อนะเพราะว่าน่ากินแต่อิ่มอ่ะ ไปแล้ว
หุยแคมูลมีเต็มเลย
โอ้โห
ทีโพเกน
ใช่ตัวเนี้ย
โมเดลตัวละ150 บาทค่ะ
เออ 150 บาท เอาไหม
<laughs> มีดาบด้วย
มีดาบด้วยเออใช่
หมูปิ้ง เนี่ย
ทอดผัดไทยน่ากินมากแต่อิ่มมากได้แต่ดูนะวันเนี้ยกินไม่ไหวเลย
น่ากิน เขามีร้านขายโมเดลวันนี้เยอะนะ
เต็มเลยคิวโพสเกตเต็มเลย เออ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถ้าไม่เหมือนของเยอะกว่าตอนกลางวันอีกอะแคมูล
ฮะ ตอนกลางวันเราไม่ได้เดินมาตรงนี้หรือเปล่า
เคยเดินมามันเงียบๆกลางวัน
อ๋อเคยเดินมาเออรู้สึกคึกคักเนาะ
อืม
อืม
ร้านก็เปิดเยอะแต่คนไม่ค่อยเยอะนะคนเดินนะ
ใช่คนเดินไม่เยอะใช่
โล่งๆ
จำได้ว่าเคยมาตอนวันไหนนะวันหยุดยาวสักอย่างอะเราเดินบนสะพานเนี่ยใช้ไหล่เอาเบียดมาก อันนี้อะไรอ๋อปั้นจีบ ขนมเลไลเจ้านี้ก็อร่อยอะเขาปิดอยู่ นี่ก็สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ตรงริมน้ำตรงเนี้ยมันจะเปิดหมดที่มันปิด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 หมดเลยนะมีแค่เปิดบางร้านแต่ว่าตรงตลาดข้างหลังนั้นเปิด
ใช่
<laughs> คนละอย่างกันค่ะ
ราวกับนี่เลยแคมูลคลองอะไรนะฮอกไกโดอ่ะ
โอตารุ
โอตาลุโอตาลุ แค่ร้อนกว่านิดหน่อย
ตอรี่ไหมจ๊ะตอรี่ค่ะ
เจอมดดำ
มีซีฟู้ดด้วย
ซีฟู้ด
พาไปเรือพาไปดูหิ่งห้อยคนละ50 บาท
ไม่ทางนั้นแหละค่ะไม่มีของค้างเลยนะคะ
น่ากินเนาะ
เมื่อกี้คุณมดดำก็ซื้อไปค่ะ ของใหม่นี่ของพรุ่งนี้ทั้งนั้นเลยที่แพ็คเอาไว้เนี่ยค่ะ ของพรุ่งนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะคนเล็กค่ะ
ซื้อค่ะ
นี่ขนมอันนี้ จริงๆเขาเรียกขนมอะไรคะ
จ่ามงกุฎจ้า
จ่ามงกุฎ อ๋อ
ขนมอะไรนะคะ
จ่ามงกุฎอ่ะได้ซื้อของ อย่างแล้วคือขนมจามมงกุฎค่ะ อันนี้นะคะ ใส่ถุง 40 บาท มี 5 ชิ้น หน้าตาน่ากิน เขาบอกว่าเก็บได้ 6 วันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะ มีขายของเยอะมากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลย อิ่ม นี่ไง นี่ไง
นี่ไงที่วันนั้นหาอยู่
กะละแมไม้ ใช่
อืม
ไม่ไม้มีไม้ <laughs> ตังเม ตังเมหรือกะละแม เรียกว่าอะไร น้ำ มะตูม เก๊กฮวย
จะให้ไปไกลมันก็เราก็เลยคิดว่าพี่ช้างลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนเบอร์เอาเบอร์
เขามาถ่ายรายการกัน มีแจ็คด้วย มีหมอช้าง มดดำ อีกคนหนึ่งไม่เห็นใครไม่รู้
เฮียบอกอะไรว่างง
เยลลี่ลูกตา
อ๋อเยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตาฮะรับเลยล่ะ เพราะว่าเขาแบบต้องกินค่ะพี่ชิมฟรียัดมัน
มันคืออะไรฮะ
ขนมเขาเรียกว่าฝรั่งกุดจีนนะ ถ้าแม่เรียกไม่ผิดไอ้แม่จำไม่ผิดอ่ะ มันเป็นคล้ายๆขนมไข่แต่อันใหญ่ๆแล้วข้างหน้าโรยน้ำตาลอ่ะ นุ่มมากเลยอ่ะ นี่ค่ะเป็นตุ๊กตากระดาษที่แบบว่าเราจะใส่เสื้อผ้าให้เขาได้ แม่เล่นตั้งแต่เด็กๆนะ สมัยก่อนจะเด็กๆนี่อันเบลเลอร์เลยอะค่ะ อ่ะ 10 บาท
ครับเอาไปทำอะไรไปรำลึก
10 บาท ไปรำลึกความหลัง
ให้นัชชาเล่น
ถือก่อนค่ะ อ่ะ 10 บาท เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนค่ะ ก็มีของกินเยอะ มีของขายเยอะมากเลย แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลยนอกจากอันเนี้ยขนมอันเดียวเลย เพราะว่าอิ่มมากเลยอ่ะ กินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกลับโรงแรมดีกว่าค่ะ วันนี้มาช็อปเดินเดินดูเฉยๆนะ ไม่ได้ซื้อเลย อ่ะระวังรถค่ะ ทีแรกเราจะวาดรูปค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังวาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอดีช่างเขาไม่ติดงานอยู่ค่ะ อีกนาน เราก็เลยเดี๋ยวต้องกลับก่อนค่ะ <chuckles>